ณ กาลครั้งหนึ่งในอดีตกัป พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพยากรณ์ต่อหน้าหมู่ภิกษุว่า ในอนาคตกาลจะมีพระอรหันต์รูปหนึ่ง นามว่าสิวลี ผู้จะได้รับลาภสักการะอันไม่มีประมาณ พระสิวลีจะเกิดจากตระกูลกษัตริย์ มีบุญบารมีสั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน แม้เกิดมาในครรภ์มารดาถึงเจ็ดปี ก็เพื่อชำระกรรมเก่าและแสดงอานุภาพแห่งบุญ ในชาติหนึ่ง พระสิวลีเคยเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่ใจคับแคบไม่เคยทำทาน เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาโปรด จึงถวายอาหารด้วยใจศรัทธาอย่างแท้จริง ด้วยอานิสงส์แห่งการให้เพียงครั้งนั้น กลายเป็นเหตุแห่งบุญอันใหญ่หลวงในภพชาติถัดมา เมื่อพระสิวลีเกิดในครรภ์ของพระนางสุภัทธา แห่งกรุงโกลิยวงศ์ มารดาทนทุกข์จากครรภ์ยาวนานถึงเจ็ดปี เพราะผลกรรมเก่าที่เคยปิดประตูวัดกั้นพระพุทธเจ้าในอดีต แต่ในที่สุดพระสิวลีก็ถือกำเนิดมาพร้อมแสงสว่างทั่วกรุง เมื่อพระสิวลียังเป็นเด็ก พระพุทธเจ้าทรงส่งพระสารีบุตรไปโปรด พระสารีบุตรเห็นแววแห่งบารมี จึงบวชให้พระสิวลีตั้งแต่เยาว์วัย ทันทีที่โกนผมเสร็จก็ได้บรรลุอรหันต์พร้อมปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ หลังบวชแล้ว พระสิวลีออกเดินธุดงค์ในป่า แม้สถานที่กันดารแต่มีอาหารและสิ่งของบริบูรณ์เสมอ เพราะผลแห่งบุญจากการให้ในอดีตทำให้ท่านไม่รู้จักคำว่าขาดแคลน พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่า ในบรรดาผู้มีลาภทั้งหลาย พระสิวลีเป็นเอก ไม่ว่าท่านจะไปที่ใด สาธุชนก็ต่างนำอาหาร ดอกไม้ และผ้าไตรมาถวาย ท่านจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ วันหนึ่ง พระสิวลีออกเดินทางร่วมกับพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ห้าร้อยรูป เส้นทางกันดารไม่มีน้ำและอาหารอยู่หลายวัน แต่ด้วยอานุภาพของพระสิวลี น้ำและอาหารก็ปรากฏขึ้นเองโดยอัศจรรย์ ในวันหนึ่ง พระสิวลีเดินผ่านสระน้ำใหญ่ พบพญานาคกำลังทุกข์ใจด้วยความอดอยาก พระสิวลียื่นมือด้วยความเมตตา เทวดาโปรดให้มีอาหารปรากฏขึ้นเอง พญานาครับด้วยปีติ เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นว่า แม้สัตว์ประหลาดหรือสิ่งลึกลับก็ได้รับอานิสงส์แห่งบุญ พระสิวลีเดินทางเข้ากรุงศรีธรรมราช พบหมู่พระอรหันต์ต่างยกย่องท่านด้วยความปีติ พระอรหันต์ทั้งหลายต่างสรรเสริญความเมตตาและบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระสิวลี ทุกผู้พบเห็นเกิดความศรัทธาและแรงบันดาลใจในการสร้างกุศลต่อไป พระสิวลีเคารพพระพุทธเจ้าอย่างสูง ทรงถวายทานด้วยใจบริสุทธิ์ทุกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงพยักหน้าอย่างปีติ ทรงสรรเสริญว่า สิวลีเป็นผู้มีบุญบารมีสูงสุดในปัจจุบันและอนาคต ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เกิดความศรัทธาและเริ่มถวายทานอย่างไม่ขาดสาย พระสิวิลีสอนศิษย์และประชาชนว่า บุญเกิดจากการให้ไม่ใช่เพียงวัตถุ แต่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ ท่านย้ำว่าให้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ผลบุญย่อมทวีคูณเหนือสิ่งใดทั้งปวง ผู้คนต่างนำธรรมคำสอนนี้ไปปฏิบัติ ทำให้สังคมรอบข้างเปลี่ยนเป็นเมืองแห่งความเมตตา พระสิวิลีออกธุดงค์ไปยังหมู่บ้านห่างไกล เพื่อนำธรรมะและบุญสู่ผู้คนทุกชุมชน ทุกครั้งที่ท่านเดินทาง อาหารและน้ำก็ปรากฏให้ชาวบ้านโดยอัศจรรย์ ชื่อเสียงของพระสิวิลีขจรไกลไปทั่วดินแดน เป็นที่เคารพและรักใคร่ของทุกคน พระสิวิลีให้ธรรมะแก่ศิษย์และประชาชนทุกท่าน พร้อมตัวอย่างแห่งความเมตตาอย่างแท้จริง ท่านสอนว่าการให้แม้สิ่งเล็กน้อย แต่ด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมมีผลยิ่งใหญ่ ชาวบ้านเริ่มเข้าใจความหมายแห่งบุญ และจิตที่เต็มไปด้วยเมตตา ท่านแสดงปาฏิหาริย์มากมายเพื่อโปรดผู้คน แต่อยู่ในกรอบธรรมและจริยธรรม อาหารและสิ่งของปรากฏทุกครั้งที่ประชาชนมาขอพร เป็นเครื่องยืนยันบุญบารมีของท่าน ทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยความเมตตาและความศรัทธา ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างตนเอง พระสิวิลีเผยธรรมะแก่ประชาชน เรื่องความสำคัญของการให้และเมตตา ท่านกล่าวว่า แม้ท่านให้ด้วยของน้อย หากใจเต็มไปด้วยเมตตา ผลบุญย่อมมหาศาล ผู้ฟังต่างเกิดความศรัทธา และปฏิบัติธรรมตามคำสอนของท่าน เมื่อครบกาลอายุ พระสิวิลีก็เข้าสู่ปรินิพพานอย่างสงบ ท่ามกลางบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนและศิษย์ทุกท่าน ต่างอาลัยและซาบซึ้งในบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่าน ตำนานของพระสิวิลียังคงอยู่ในใจของทุกผู้ที่ได้ฟังและปฏิบัติตาม ประชาชนและศิษย์สืบสานคำสอนของพระสิวิลี บูชาด้วยใจศรัทธา ทุกครั้งที่ระลึกถึงท่าน คนเหล่านั้นเกิดความปีติและแรงบันดาลใจในการสร้างกุศล พระสิวิลีกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และบุญแห่งการให้ เรื่องราวพระสิวิลีถูกเล่าขานต่อไป รุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจถึงผลแห่งการให้และความเมตตา ผู้คนต่างถวายทานและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สร้างสังคมที่อุดมด้วยความศรัทธาและความดี ทุกสิ่งเกิดจากใจบริสุทธิ์และบุญบารมีของพระสิวิลีเถระ พระสิวิลีเถระเป็นผู้ไม่รู้จักคำว่าขาดแคลน ชื่อเสียงของท่านยังคงอยู่ในจิตใจผู้ศรัทธา ท่านเป็นตัวอย่างของความเมตตา การให้และบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ระลึกถึงท่านจะได้รับแรงบันดาลใจในการทำดีและสร้างบุญ
มรดกของพระสิวลีอยู่ในใจของผู้คนและธรรมะที่ท่านโปรดให้ เป็นเครื่องเตือนใจแห่งการให้และเมตตา ทุกชุมชนที่เคารพ สืบสานคำสอนของท่าน เต็มไปด้วยความเจริญและความอุดมสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวของพระสิวลีเถระ อรหันต์ผู้มีลาภมากที่สุด และเป็นแรงบันดาลใจแห่งความเมตตาให้โลกตลอดกาล
อย่าลืมกดติดตามช่อง Storynthe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร